ตอนที่สิบห้าคอมพิวเตอร์ก็มีเวลาเหมือนกัน นี่ พวกเรา รู้ไหมว่าซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุด ซุปข้าวโพด
ซุปไก่สกัด เราเห็นในโฆษณาว่ากินซุปไก่สกัดแล้วจะฉลาด
ซุปเปอร์แมนหรือเปล่า วาย ไม่มีใครตอบถูกเลย ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างหาก
อืม จริงด้วย แล้วรู้ไหมว่าอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กซ์
ก็มด เอ็กซ์ แอล ไง
ถูกต้อง
นี่พวกนายไปหาคำถามพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย กวนประสาทชะมัดเลย
ก็อ่านจากในหนังสือนั่นแหละ
นี่กินขนมเสร็จแล้ว เราไปเล่นคอมพิวเตอร์กันดีกว่า
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะเด็กๆ
พวกเรากำลังดูการ์ตูนกันอยู่ค่ะ
งั้นดูเสร็จแล้วเรียกด้วยนะจ๊ะ เพราะแม่ต้องทำงานต่อ
เด็กๆไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์นานเกินไปนะครับ ต้องรู้จักแบ่งให้คนอื่นใช้บ้าง แล้วถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้ว ก็สามารถดูได้จากนาฬิกาด้านล่างทางขวามือ ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ
เด็กน่ารักและสดใส ได้เรียนคอมพิวเตอร์ เด็กน่ารักเก่งกว่าใคร เพราะเรียนคอมพิวเตอร์ได้เรียนรู้จากโปรแกรม แล้วเด็กพลันชื่นบานเล่นโปรแกรมที่สร้างสรรค์ สรรสาระให้เรา เด็กน่ารักและสดใส ได้เรียนคอมพิวเตอร์ เด็กน่ารักเก่งกว่าใคร เพราะเรียนคอมพิวเตอร์ได้เรียนรู้จากโปรแกรม แล้วเด็กพลันชื่นบานเล่นโปรแกรมที่สร้างสรรค์ สรรสาระให้เรา